ฉันอยากจะกรีดร้องออกมาเป็นเสียงการแยกตัวประกอบพหุนาม โอ้ย โอ้ ไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะน้อยอ่ะ
ใช่ไหมไม่ชินเล
<laughs>
ย
แบบเล็กโคตร
ไหนที่โอ้ยฉันอยู่ใกล้จัง
อุ้ยเกชาด้วย
รู้สึกเก่าแก่
อืมมันเห็นอ่ะ
ปั่นสบายๆค่ะ ตานี้
สบายมากค่ะ mechanic สบายมาก <laughs>
<laughs>
จริงและเท็จ
โอ้ย
ได้
จริงแล้วเท็จได้
ได้อะไรไม่รู้
ละเอาเริ่มละ
เท็จ <laughs> จริงแล้วเท็จได้เท็จเออ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ลืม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 ลืมไม่ได้
เออ
ตายหาหมดนี่แหละโอ้
สู้ๆนะพี่ตันหยงพี่ตันหยงอยู่ไหนหนูมาแล้ว
my god
อยู่กลางแบบ
โอ้ยนางนี่ จรรยาบรรณแพทย์ รับไม่ได้ ทำแบบนี้ทำไมคุณเกอิชะว้าว ขอโทษค่ะ หนูเล็งผิด
อืม
กรีดร้อง
ไม่ได้ผมไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
โดนตบหัวแตกเลยเมื่อกี้จรรยาบรรณแพทย์ไปไม่รอดแล้ว หยุดค้าหยุดค้าจรรยาบรรณแพทย์จรรยาบรรณแพทย์ยูโนจรรยาบรรณแพทย์ ไอ้ตู้ ปากดี ไม่โดนมิสแกน
เหมือนเห็นวิญญาณบางอย่างพุ่งตรงมาอะไรสองสามตัว
เอ อ
<laughs> คิดว่า ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลย
ปานาทีกูเอง
ส่วนกระโปรงเออ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เหี้ย
พี่อย่าทำหนู
โอ้ ไม่นะฝรั่ง
พี่อย่าทำหนู ส่วนกระโปรงเออ
กินยากกินเย็น
กรีดร้อง หนูไม่ได้ตั้งใจพยุนไม่ได้ค่ะ อูอู
ไอ้หุ่นนั่น
สแมัก เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนคะ
กูวางหุ่นมาทำ
พี่เพียวหนูอยู่ตรงนี้
อะไร
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ คุณแม่กำดี วงเล็บห้ามผวนจรรยาบรรณแพทย์ค่ะ ต้องรักษาผู้ป่วยก่อนเสมอ แต่ถ้าผีมาก็
อือหือ
ตัวใครตัวมันนะคะ
อุตส่าห์เปิดเพลงเดมี่โนหนึ่งของเซิร์ฟ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ลาลา ลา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 
จริงจริง นะนะที่มาเจ
เออคุณพี่ฮิวไหมคะคุณพี่ที่ชอบเออกำเป้าตรงนั้นนะคะ
นี่คือลงทุนมาก
คุณพี่อยากฮิวไหมคะ อุ๊ย จรรยาบรรณแพทย์ พี่ตันหยง How dare you
ไอ้คนป่วยอยู่
Up where they walk up where they run
You are not colorblind
ไป ค่ะ
but you are blind.
อี อย่าวิ่งไปด้านหน้านะพี่มีแม่รออยู่ให้เลี้ยวซ้าย สุดกระไดห้องฝ่ามือค่ะ ถอยไปนะนางผีอ้วนแก่หน้าเหมือนนายก เออ
โอ้ my gosh นายกคนที่เท่าไหร่คะ
ยี่ ยี่สิบเก้ากับสามสิบค่ะ มีผีอันตราย
โอ้โหต้องสั่งไม่สั่งสักหน่อย
มีพลัง เออ จะเรียกว่าธาตุแมกมาก็คงใช่อยู่ แต่แมกมามันไม่ใช่ธาตุ เราต้องเรียกว่าแมกมาก็คือหินภูเขาไฟถูกปะซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ หรือหรือเปล่าลืมแล้วมั่ว โอ๊ยตายแล้ว เราไม่รอดธรณีวิทยานะเนี่ยครูวิทย์ตีหัวตายแน่เลยอ่ะ
อืม
พี่ตันหยง หิวไหม
ว่าไง
ตรงนี้เลยพี่หยด เราไม่โดนอะไรแน่นอนเพราะพวกเราสวย ใช่ไหม
ตัวแม่ยอมมัน
ลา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 
พี่หนูว่ามันแปลกๆนะ
ลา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 
แต่ไม่เป็นไรความหน้าด้านนี้มีให้แค่เธอ แป๊บหนึ่งพี่ ฮิวต่อ
อยู่ต่อ
เออ เสร็จแล้วไป พี่ระวัง อย่าพับไม้อย่าอะไร
เร็วเร็วเร็วี่
พ อย่า พี่อย่ามันอยู่ข้างหน้า อุ๊
คนวอเยอะ
ลุงค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลุงนะคะ ลุงอย่าทำแบบนี้กับหนู หนูอาจจะสวย และหนูเป็นพยาบาล อ้ายดิฉันเป็นหมอเถื่อนค่ะ อุ้ย รู้ไหมใครฆ่าใครฆ่าเมียแก
อะไรคืออยากทำอะไรคนดูสนับสนุนของเรา
ฉันเอง เอ้ย พายุนไม่ได้ฆ่าพายุนพูดเล่น
โอ้ my gosh แรง
ความลับถูกเปิดเผย
มา ก
แน่จริงก็ใส่ไฟสิเธออย่ามาเจ็บความใส่ไฟตรงนี้
เออ
อืม เก้าอี้เป็นไงล่ะเจ็บความใส่ไฟ คุณพี่สองผิดด้านค่ะ เออ ถามเขาสิว่าใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไร กำแพงค่ะคุณเพ่กำแพง กำแพง
เสาไฟยี่ห้อประเทศไทยต้นละแสน
ทำไมพี่เพีย อุ๊ย แรงนะ แรงนะ เราจะบริจาคให้คุณหนึ่งพันบาทพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ค่ะ คุณพี่จะเอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะ
<laughs>
เอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะ เดี๋ยวทำไมทุกคนล้มระเนระนาด
ทุกคนไหนจะไม่มีใครรู้เลยนะหน้าเลยสักแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสอง
ช่วยกันออกมาค่ะ
สาม สามคนพูดตี ปุ๋ย
กูปั่นมาแล้
โอ้
ว
ผ่านมาแล้วเจ็ดสิบป
แล้ ว
ย
โอี้
โอ้
จุดแม่งเลยก
ใครจุดเครื่องใครจุดเครื่องใครจุดเครื่อง
ูไม่รู้
ทำชั่วทำบาป
กู
ไม่ไม่รู้
ทำเวรทำกรรมมาก
นี่
พี่เพียวไป ไป
มาโดยอัตโนมือ
ไป หนึ่ง สองสามไปหนึ่งสองสาม
อยากได้ที่หนึ่งมาคนอยู่ตรงไหน
ไป
สักทีหนึ่ง การทำหัตถการของคุณหมอได้ต่อชีวิตโคกระบือเอาไว้
ไป ปากดีมิสแกน มิสแกน มิสแกน
อ
ไปเลยค่ะน้องต๊อกืแป๊ก
ม
เออ ชิบหายแล้วต๊อกแป๊ก
ทะลุต้นไม้
ต๊อกแป๊ก
ไม่
ทุกต้น
อ้า my pussy is green light
ไหนมา อยู่นู่น
อ๋อ
ช่วยด้วยค่ะไม่เปิดแล้วประตูกูทะลุออกด้วยหมดเลย
อ๋อ my pussy is green light
กูกูมันก็ให้กับตู
มาเปิดประตูอีดอก กูเปิดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มึงจะได้ออกไหมชาตินี้
โอ้โอ้โอ้กันเลยเนาะ
ใจเย็นๆนะพี่อย่าเพิ่งวีน
เดี๋ยวป่ะพี่ต่อ
อ้าวหุ่นใครนี่ไม่ใช่หุ่นฉัน
กรีดร้อง ประตูไหนประตูไหนประตูพระจันทร์
มึงกูจะปล่อยให้มึงตายให้เหมือนกับที่มึงทำไว้ชาติที่แล้ว
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวัน <laughs> เดี๋ยวสองสาวใจเย็นๆนะ เพื่อวันหนึ่งจะบัง
นั่นไงดวง
ลมหนาว เดี๋ยวแปลกๆนะคะ โอ้ย เอ ไอ ฉลาด again
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกรุณาไปตามได้ที่ช่อง QueenLalallriel แล้วคุณจะเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อชาติที่แล้ว
เวรกรรมจะเป็นรูปแบบของ
นะ
คุณยายสปีดเออเดี๋ยวหนูจะกลับไปหาพี่หนูสัญญาถ้าหนูมีชีวิตรอดนะ
จริง โอเค
อุ้ยเสียงใครโดนสแมั
พี่จะเอา
มันโตป่านนะ
คแอด พี่เอา
จอยมาไหมถึง
อุปกรณ์อุ้ย สิบวิสิบวิสิบวิเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไป
ระวังนะระวังนะ
เอ้ยไม่เห็นไม่โดนจ้า
มีความ ตะล่อมแล่มอยู่นิดนึง
Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun
เพราะมากค่ะ
พี่พี่ฮิวก่อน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 
ภาษาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษ
นี่อ๋อ
<laughs> ว้ายอีแก
ตกค่ะตกตรงนี้
bitch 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 bitch
นี่ภาษาอังกฤษของจริงนะคะเป็นอย่างนี้เน็ตกูก็ของจริง
นี่นี่ภาษาอังกฤษ ฮิวไว้พี่ จรรยาบรรณแพทย์ จรรยาบรรณแพทย์
จรรยาบรรณแพทย์
เออจรรยาบรรณแพทย์
จรรยาบรรณเด็กไอทีอี
เอ้ย อ๋อ
ทะลุ
คานเข้าไม้พี่คานเข้าไม้อยู่คานเข้าไม้อยู่
โอ้ my gosh เปิดเพลงแป๊บ
จรรยาบรรณแพทย์
ถึงจะคนละสำนักก็
อืมด้วยพลังอำนาจแห่งพุซซี่เด็กเออ
เย้
เอ๊ะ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 
อ๋อ เรียนพยาบาลต้องคลอดลูกเป็นนะคะ
เก้าเก้าแล้วบอกแล้วนะพี่ แปลกๆนะคะข้างหลังเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะลงหน้าคุ้นๆนะเราน่ะ เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
โอ้ my god
พี่มันลงมา
กูไม่คุ้นมึงเลย มึงมาจากไหนทั้งเกมกู
โอ้ยนาง เอ ไอยา ช่วยด้วย
คน โอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยเจด้วยมันจะสแมัคแอสเจในอีกสาม พี่เพียวหนูไปช่วยพี่เพียวไม่ได้
ไม่เป็นไร พี่มี
เออจรรยาบรรณแพทย์จรรยาบรรณแพทย์
นางสูบ บ้าง
พี่ต้องรอดพี่ต้องรอดพี่ต้องรอด
วิ่งไปด้วยแฮชแท็กกูต้องรอด
จะเออ แฮชแท็กจรรยาบรรณแพทย์
รอด
ลาก่อน
จริง Oh my gosh วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
That's suspicious อย่าปากดวงตาการันตี
โอ้โหย
โดยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สติทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดก็ให้ถอดรักลบกดลงแล้วก็ปล่อยวางนะ
ด้วยพระเยซู
ตีเลยค่ะเพ่เออ มาพุซี่ is green light ขอทีนึงค่ะเออ
Hit me baby one more time โอ้โห
ว้า
บอกมหาจะโอ้โหนี่นะคะ
เออเออ โอ้ my friends are toxic go
ทุกคนพร้อมที่จะไป
bye bye
หนูจะไฟกับใครก็ได้
bitch เออ
โอ้ยเศร้าจังเลยผู้ถูกเลือกให้ตาย Oh my god
จะมีตาไหนชนะมั่ง
กรีดร้องเออใช่ไหมจะมีตาไหนที่เราชนะมั่งวันเนี้ย
แอดนี่เอาอะไรมาชนะไอ้
อ่า
เสนอยังไอ้เสมอยังไม่เป็นไปไม่ได้เลย
กรีดร้อง
โอ้แม่ทำเราไม่ทันแล้วคนบ้านเด็ก
ฉันอยากจะกรีดร้องออกมาเป็นเสียงการแยกตัวประกอบพหุนาม